ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมียูทูบอยู่อีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มาพบมาพ้อกับตลาดแตกของเฮาคือเก่าเนาะ เป็นตลาด มื้อนี้เป็นคลองถมพี่น้อง แล้วก็ตกโทมกับบุญบั้งไฟยโสเนาะพี่น้องเนาะ โทมกับบุญบั้งไฟในเมืองยโส บาดที่นี่ บ่าวมีคิดว่าสิบ่มีพ่อค้าแม่ขายเลย เพิ่นก็ยังมาอยู่คือเก่าเหมือนเดิม เพิ่นก็ยังมาอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเนาะครับเนาะ
มาคือเก่าล่ะจ้า
ครับ มาคือเก่า อีหยังล่ะครับนี่ มีหนังบ่ มีหนังบ่
บ่ครับ
บ่มีหนังเนาะ แกงผักขี้เหล็ก
ครับ
แกงผักขี้เหล็กบ่มีหนัง กู้ก็มี
ครับ
โอ้ย ข่า ไปต้มใส่เอื้องไหม
ได้เลยครับ
ข่าอ่อน
ข่าป่าข่าหน่อย
ปลาข่าหน่อย หน่อไม้สด ไป เฮาสิไปเรื่อยๆกับเจ๊แล่เนาะพี่น้องเนาะ เจ๊แล่คนสวย โอ้ย ม่วงเลย ใส่หน่อไม้สด เอาหน่อไม้ต้มบ่แม่นบ่นี่ ต้มอยู่แต่ว่าสด
จ้า
หน่อไม้ป่า ต้มอยู่แต่ว่าสดพี่น้อง เออ
ต้มอยู่
ต้ม หน่อไม้ต้มถุงละ 20 บาท ถุงละ 20 บาทง่ายๆเนาะครับเนาะ กับตลาดแตกบ้านสร้างคลองถม ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บข้าวผัด ผัดหมี่ โอ้ ข่าอ่อนมาดูปอกแท้นี่
ว่าแม่จันเราดู แม่จันเข้ามา
ข่าอ่อน
นี่มาคนนี้
ครับ หมากพลูมีเบิด บักม่วง บักม่วงก้นซอน บักไฟ อันนี้บักไฟเนาะคุณแม่ ไฟบ้านเฮา ข้าวมันเป็ดพี่น้อง ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ ข้าวมันเป็ด ไก่ทง ไก่ทอด ของดีมาแล้ว บ่าวมีบอกแล้ว ตลาดนัดบ้านบ่าวมี มีทุกอย่างที่ขวางหน้า ขี้นูน ขี้นูนแดง ไปก้นเอา เคยไปก้นกับคุณธนเดชเนาะครับเนาะ คุณธนเดชกับคุณยายเกาะเฮา เป็นขี้นูนเด้อพี่น้องเด้อ นี่
ซื้อไปแม่บ่ล่ะ จักบาทบ่ยายนี่
20 บาทจ้า
เอาโลด
บักหลายหนึ่งเอ้ย
เอา ปีกออกมันก็บ่ว่าหลาย อันนี้ 50 นี่ คันเดาผิด มีถุงน้อยถุงใหญ่พี่น้อง มีถุงน้อยถุงใหญ่ เพิ่นขี้นูน ไปก้นหรือไปรับมา โอ้ย มาดูคักแท้ ถุงนี่ละนี่ ยายบ่เอาบ่ เห็ดก็มี เห็ดก็ออกแล้ว อันนี้เห็ดขมเนาะครับ เห็ดยูคาเนาะ เออ เห็ดยูคาพี่น้อง เห็ดยูคาเฮาก็มี เฮาก็มากระบอง เฮาก็มีแลกสร้างเด้อพี่น้องเด้อ ของหวาน หอมพี่น้องผม ไผบ่มีหอมมาหอมเด้อครับ มาเอาหอมเด้อ ครับผม บัว ฟังทางนี้น้ำ อุ้ย ไข่มดแดงพี่น้อง ไข่มดแดงมาเป็นตาอ่อนซ้อนแท้ ป๊าด พี่น้องผม ไข่มดแดง หมากแตง อุ้ย ว่ามันสิบ่มีพี่น้อง มีคือกันเด้อ อย่าว่าบ่มีเด้อ มีคือกันเด้อพี่น้องเด้อ สตอ เห็นบ่ มันละมีทุกอย่างพี่น้องเอ้ย มันละมีทุกอย่าง มีสตอ มีกล้วย มีข้าวนอกข้าวหนม มีเบิด ข้าวโคงข้าวโพด ดอกกระเจียวก็ยังได้อ่ะ เออ ลองเบิ่งติเจ้า นี่ ดอกกระเจียวเพิ่น บานพร้อมเนาะคุณแม่ ดอกกระเจียวบานพี่น้อง พุ้นนะ งามๆเลย ผักกะแยงเด้นั่น นี่ผักกะแยงเฮา ปลาเราก็มาคือเก่า บ่ว่าสิเป็นปลาซิว บ่ว่าสิเป็นปลาขาว สร้อย บักเขือ หน่อไม้ ผักกะแยง ผักกะแยงพี่น้อง จานเท่าใดบุนี่ จานละ ว้าย ได้บักหลาย แมงดาก็มีพี่น้อง แมงดาก็ถุงละ 20 ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง คันตามสูตรเพิ่นนั่น ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง แมงดา ถุงละ 20 คือกัน อุ้ย หน่อไม้ป่าพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ป่า
20 บาท
ว้าย ปานได้ฟรีพี่น้อง นี่ก็ไข่มดแดงคือกัน เต้าตัวนี้สิเป็นไข่ฝาเนาะครับเนาะ สิเป็นไข่ฝา ไก่ดำ อุ้ย เห็ดขอน เพิ่นหาเก่งๆ นี่พี่น้อง เพิ่นเอาขอนไม้ไปเสี่ยงไว้นำป่านั่นพี่น้อง ลางเทื่อก็ขอนม่วง ขอนม่วงแน่ ขอนนั่นขอนนี่แน่เนาะครับเนาะ เห็ดขอนงามๆ พี่น้อง ตาอ่อนซ้อน เฮ้ย ไอ้
มึงอยู่ไส
บ่าวมีถ่ายเอาขี้เหล็กเหรอ
ครับผม ขี้เหล็กครับ ผักขี้เหล็กพี่น้อง บักเขือคืนของเจ๊หิม ข่อยจักหม่องจะไปเก็บแล้ว บ่าวมีจักหม่องไปเก็บแล้วพี่น้อง อยู่เส้นหลังโรงงานสร้างเกียก ว่าแม่นอยู่หลังบ้านสร้างเกียก เขาเอิ้นผักอีหยังก็น้ำหนามสั่งกินได้พี่น้อง
ผักกะยา
ผักกะยา
จักโคตรโลดเสื้อ
ผักกะยา มันแม่นบ่ โอ้ย ผมจับแฮงกับปักแฮงคุณแม่เอ้ย จับแฮงปักแฮง
หว่านข้าวซอยแน่ก็สิไปเบิ่งเถอะ
โอ้ย หว่านแล้วแต่ตี 5 พุ้นครับผม ไต้หม้อแบตหว่าน ไต้หม้อแบตหว่านเอาดีเลยนี่ อู้ เห็ดหลายแต่อ่อนซ้อนพี่น้อง โอ้ย กินนู่นแม่ ซบเท่าไหร่ครับนี่ ป๊าด ได้บักหลาย โอ้ย ตาอ่อนซ้อนพี่น้อง กินนู่น บาดนี้เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่ เบิ่งนี่พี่น้อง
ก็บ่แพง มาละ 10 บาท
โอ้ย ยามนี่ดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย เราอ่อนซ้อนกินนู่นเพิ่น มึงเนี่ย ผู้ใด 50 อันนี้ 100 เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ 100 ได้บักหลายนี่ 50 ก็ได้ หลายคือกัน ครับ ตัวใหญ่ดีไหม เป่งๆ ทั้งนั้น เอากบนี่ โอ้ย เห็นไอ้นี่อยู่แม่นกบบัดใดแท้ กบเอฟ อันนี้เห็ดเผิ่งหยังครับเขาเอิ้นนี่ ขมทะลาย เห็ดเผิ่งขมทะลายพี่น้อง โอ้ เห็ดเผิ่งขมขาลาย <laughs> บ่าวมีหรอว่าเห็ดเผิ่งขมทะลาย เห็ดมาแล้วเห็นบ่พี่น้อง บ่าวมีเข้าป่า 3-4 มื้อแล้วบ่เห็นจักเทื่อ ตาอ่อนซ้อนบ่พี่น้องว่า คือโซนนี้เป็นโซนของป่าล้วนๆ กินนู่น ม่วงหน่อไม้สดเฮา บักพร้าวก็มา ข้าวปอกข้าวปุ้น ปลาหมึกพี่น้องผม ปลาหมึกเนาะพี่น้องนะ ของกินหลากหลายแท้ๆ โอ้ หน้ากากเป็นตาเอาไปย่างเนาะพี่น้องเนาะ กากหมูเฮา ถ้าเอาไปย่าง คือว่างละแถวนี้ แต่เก่าคือบ่ว่าง ซี้นต้มพี่น้องผม ขางัว หวานตูมบ เว้าไปทั่วหลาย คุณพ่อเอามากินกับหยัง
โอ้ย ซุปหน่อไม้ ซุปป่นจีนูนเหรอเนาะ
ฮะ
ป่นจีนูนซุปหน่อไม้เหรอเนาะ
หวานตูมบน่ะ
เออ เกิดมาเคยเห็นบ่เจ้า
อยู่ มันเป็นจังไดอยู่ไส
อยู่นำโพนเนี่ยเนาะ
เอา
นั่น น้ำยายนั่น
แจ่ว แจ่วขม ใส่เบิ่งดูเย็น จะเอามาซอยใส่ลาบบ่ ใส่พี่น้อง โอ้ย ต้มเพิ่น เต็มหม้อบักใหญ่ โอ้ย หวานตุบหมวบ ซื้อหยังครับ
ซื้อลาบครับ
ซื้อลาบเนาะครับเนาะ ซื้อลาบ เอาอันนี้ไปนำเด้อ คันมันบ่เอา บ่เอาโลดเด้อนี่เด้อ สุดยอดเลยนี่ นี่พี่น้องลาบ มันต้องมีตัวนี้นำนี่ ซอย มื้อนี้ซอยเต็มๆ พี่น้องผม มื้อนี้ซอยเต็มๆ กับเขียงลาบเพิ่น โอ้ เสือตัวนี้ ใส่บ้านตุบหมูเบียนโอ้ยกินนู่นก็มี โอ้ทาง บ้านหมูเจ้ากินนู่นออกดีบ่ อยู่พี่คือบ่เห็น บ้านตัวหมูพี่น้องผม เจ้าแรกเจ้าเดียวในประเทศไทยไปเก็บเอาจังไดพี่น้อง เพิ่นให้เอาไปกินกับหยังบ้ามีบ่ฮู้บ้ามีก็ว่าผักไตเบี้ยนแล้วนี่ กินกับป่นซุปหน่อไม้กินดิบได้อยู่บ่นี่ ฮะ โอ้อันนี้ก็หมายถึงว่าซื้อไปก็ไปร้านก็กินดิบคือกันแม่นบ่เดี๋ยวนี้ ใส่เบิ่ง
เกิดมาบ่เคยได้กิน
อ่ะซิมเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวบามีสิซิมให้เบิ่งเด้อครับเด้อ คันแม่นตายก็ข่อยตายก่อนหมู่ กับหวานตุบหมูบ ของแม่ก่อน มันไม่กินกับลาบงัวได้นี่คันรสชาติแนวนี้นะ จืดๆฝาดๆ ไปปลายมีขม มีขมตาม อะไรเพิ่น โอ้คุณเหมาสมพี่น้อง เหมาสมเลย ห่อจะจักบาทสมนะ ห่อละ10เนาะครับเนาะ เอาไปสิไปใส่ต่อนี่ ยังเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมหางหมู หางหมูเฮาก็มี ใส่หมูเฮาก็มา กระเพาะหมูเฮาก็ได้ ปิ้งสุกแล้วก็มีของลูกพี่ใหญ่ของเฮา ข้อหมูย่าง คลองถมหมองเก่าหุ่มบักขามหวานพี่น้อง ตลาดคลองถมบรรษัทตำบลไผ่อำเภอไซบุจังหวัดยโสธรพี่น้องผม35170เด้อรหัสไปรษณีย์ เออ ไป ไปคุณแม่ ไปบาทนี้เมื่อพี่น้อง เดี๋ยวข่อยสิย่างซอยไปทางพี่เด้อหน่วย ข่อยสิย่างอ้อมไปหนีมาหารถ ขอบคุณพี่น้องผมอุ้ยตำน่าจะตำเนาะครับขันว่างไปทานแนวนี้ว่างได้สวยงามขนาดนี้ต้องตำพี่น้องผม ไปเฮาไป ปิดถ่ายอยู่อุ้ยปลาเผาพี่น้องเป็นตาแซ่บเลย ไปเฮาไปปิดถ่ายกันอยู่กับเขียงซีดแม่ก่อนแม่ปิงปอง
ติดใจ ติดใจวันตัวโม
เออมันก็กินได้นั่นล่ะ
บ่เคยเห็น ต้องเป็นรุ่นแม่รุ่นแม่ใหญ่ผมเคยกิน
เขาว่าข้อยเคยเห็นอยู่นะอีแม่อีพ่อผ้าขึ้นโคกอยู่ แม่นแม่นมันสิอันเดียวกันนั่นล่ะอันแปะๆอยู่น้ำขี้ดินบานอยู่เพ้อเวอร์อยู่นั่น ใส่กรอกพี่น้อง ใส่กรอก ครับเฮามาปิดคลิปกันอยู่แม่ปิงปอง สุดท้ายก็แม่ปิงปองเฮาพ้อกันทุกวันอังคารพุ่นนะเพิ่นคู่มือเพิ่นพัฒนาขึ้นกว่าเก่าอีกคันพี่น้อง มีซีนเพิ่นแถมสมพักเสียนพร้อมสายจุ สายจุต้องมีสมพักเสียนนำ นี่ นี่พี่น้องผม ซบละ 10 บาท จ้า คันถ้าว่าผิดงัวปอกใหม่ๆ อื้อหือ พี่น้อง ซุมนี้นาสิ 28 หรือ 2 ซาว
2 ซาวจ้ะ
2 ซาวพี่น้อง นี่
25
300
2 ซาว
300 ตัวนี้ 25 25 ก็เหลือเฟือแล้วพี่น้อง
2 ซาว
2 ซาว แน่นอนอีหลี เอามาผู้เดียวซั่นบ่ครับแม่ปิงปองมื้อนี้
มากับย่าไปเลาะอยู่
ย่าไปเลาะอยู่พี่น้องผม เดี๋ยววันอังคารเฮาเจอกัน เฮาก็เข้าไปเปิดคลิปอยู่ที่ร้านแม่ปิงปอง แล้วก็น่าจะปิดอยู่ที่ร้านแม่ปิงปอง วันอังคารพี่น้องผมเจอกัน แต่ว่าวันเสาร์เราก็มาคือเก่ายังมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะ มีหลาย คันเนื้อก้อน คันเนื้อก้อนแบบนี้นี่ 300 คันตีมาตัวนี้ 25 คันตีมาตัวนี้อีกเกรดหนึ่ง ก็หมายถึงดูดีเบิดนั่นล่ะ เพิ่นปอกเก่ง กะ 2 ซาวเนาะครับเนาะ ขอบคุณแม่ปิงปองหลายๆ เดี๋ยวเจอกันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้องผม เดี๋ยวไปปิดอยู่ซี่โครงบุญมาพี่น้อง โอ้ มันมาปอกหัวหมูงามเลยพี่น้อง